สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเรื่องหนึ่งที่ เอ่อน่าสนใจมากๆ คือเรื่องของเหล็กไหลครับ เป็นวัตถุตามความเชื่อโบราณของไทยเรานี่แหละครับที่แบบ เอ่อเต็มไปด้วยความลึกลับตำนานอะไรต่างๆ เยอะแยะเลย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ ก็มาจากเอกสารที่รวบรวมเรื่องนี้ไว้ ชื่อว่าเจาะตำนานเหล็กไหล ความเชื่อวิทยาศาสตร์ คือเขาไปดูมาหลายแง่มุมเลยครับ ทั้งตำนานความเชื่อเดิมๆเอ่อพิธีกรรมที่เขาทำกัน หรือแม้แต่คำบอกเล่าจากคนที่เขาบอกว่าเคยเจอจริง ๆ นะครับ แล้วก็แน่นอนมุมมองวิทยาศาสตร์ด้วย วันนี้เราก็เลยอยากจะมาลองสำรวจไปด้วยกันนะครับว่า เอ๊ะ เหล็กไหลนี่มันคืออะไรกันแน่ แล้วความเชื่อเบื้องหลังมันเป็นยังไง พิธีกรรมเขาทำกันแบบไหน ใครเคยเจออะไรมาบ้าง แล้ววิทยาศาสตร์ว่าไง
ค่ะ เป็นหัวข้อที่แบบน่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ เพราะแค่เริ่มที่ตัวความเชื่อพื้นฐานนะคะ ก็ไม่ธรรมดาแล้ว คืออย่างที่รู้กันว่าเหล็กไหลเนี่ย คนโบราณเขาไม่ได้มองเป็นแค่โลหะทั่วไปนะคะแต่เขาเชื่อกันว่าเป็นเอ่อธาตุกายสิทธิ์
ครับ ธาตุกายสิทธิ์
ใช่ค่ะ คือเป็นธาตุที่มีฤทธิ์ มีพลังในตัวเอง ว่ากันว่าอาจจะมีชีวิตด้วยซ้ำนะคะ มีจิตวิญญาณ เคลื่อนไหวได้ หรือแม้กระทั่งเอ่อกินน้ำผึ้งได้ตามตำนานเลยค่ะ
โห คำว่าธาตุกายสิทธิ์นี่ฟังดูขลังมากเลยนะครับ ถ้าตามความหมายทั่วไป หรือในพจนานุกรมก็อาจจะหมายถึงโลหะที่มันยืดได้เวลาโดนไฟลนอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าในความเชื่อชาวบ้านจริง ๆ ความหมายมันจะลึกกว่านั้นเยอะเลยนะครับ ทั้งเรื่องเอ่อคงกระพันหรือที่ว่ามันยืดหดได้เองเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ คือความเชื่อหลักๆ เลยนะคะ เขาไม่ได้มองว่าเป็นแค่เอ่อสสารธรรมดาแต่เชื่อว่ามันมีชีวิตอยู่ข้างใน
ครับ อ๋อมีชีวิต
ค่ะ หรืออาจจะเป็นจิตวิญญาณอะไรแบบเนี้ยค่ะ ที่สถิตอยู่ อาจจะเป็นจิตของเอ่อฤาษีหรือไม่ก็เป็นเทพเลยนะคะ ที่คอยดูแลธาตุนั้นๆอยู่
ครับครับ
อันเนี้ยล่ะค่ะ ที่เขาเชื่อว่าเป็นที่มาของพลังมาอำนาจศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่เล่าลือกันมา บางทีถึงกับเรียกว่าเป็นธาตุนิพพานเลยนะคะ เชื่อว่าช่วยปรับสมดุลร่างกาย ปรับธาตุหรือส่งเสริมเรื่องจิตวิญญาณได้ด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าเขามีโลกของเขาเองเลยนะครับ มีระบบนิเวศในตำนานเลย ทั้งเรื่องที่อยู่ที่มักจะบอกว่าอยู่ในถ้ำลึกๆ ศักดิ์สิทธิ์ไกลๆคนบรรยากาศก็จะแบบวังเวงหน่อย
ค่ะ น่าเกรงขาม
แล้วก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ มีคนเฝ้าด้วย
มีผู้พิทักษ์ใช่ค่ะ
ทั้งเทพ พญานาค ยักษ์ หรือเจ้าป่าเจ้าเขา และที่น่าสนใจคือมีเรื่องอาหารด้วย คือต้องเป็นน้ำผึ้งป่าแท้ๆเท่านั้น
น้ำผึ้งป่าบริสุทธิ์ใช่ค่ะ
แล้วพิธีกรรมที่ว่าตอบสนองต่อไฟ ต่อน้ำผึ้งหรือบทสวดมนต์หรือแม้กระทั่งออกมาอาบแสงจันทร์นี่ก็น่าทึ่งนะครับ
คือจริง ๆ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือความเชื่อพวกนี้ทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าสนุกสนุกแฟนตาซีนะคะ แต่มันเหมือนเป็นหน้าต่างให้เราเห็นโลกทัศน์แบบเอ่อวิญญาณนิยมหรือ animism ที่มันฝังรากลึกในวัฒนธรรมบ้านเรา แล้วก็แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยค่ะ
ครับ
คือการมองว่าธรรมชาติ หรือแม้แต่วัตถุบางอย่างเนี่ย มันมีชีวิตมีจิตใจ มีพลังงานของมันอยู่
อ๋อ เข้าใจครับ
ซึ่งมันก็จะโยงไปถึงหลักการแบบต่างตอบแทนด้วยค่ะ คือการจะได้ของศักดิ์สิทธิ์มาเนี่ย ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะไปหิบไปแย่งมาได้
ครับครับ
แต่ต้องแสดงความเคารพ ต้องขออนุญาต เหมือนกับเราต้องสื่อสารกับพลังที่มองไม่เห็นพวกนั้นก่อน อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ ในการจะเข้าใจเรื่องพิธีกรรมต่อไป
พอเข้าใจภาพรวมความเชื่อแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเหล็กไหลที่ว่าเนี่ยมันมีกี่แบบกันแน่ครับ เห็นในเอกสารบอกว่ามีการจัดลำดับชั้นด้วย มันสะท้อนอะไรบ้างครับ
ค่ะ มีการจำแนกประเภทไว้หลายแบบเลยค่ะ แล้วก็มักจะเรียงตามลำดับอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ
ที่เห็นว่าเด่นๆสูงสุดเลยนี่คือเหล็กไหลเจ็ดสี หรือบางทีเรียกรังเหล็กไหลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ถือเป็นสุดยอดเลย ลักษณะคือจะมีประกายรุ้งเจ็ดสีสวยงามมาก ผิวจะมันวาว เชื่อกันว่าแบบมีพลังสูงสุด หรือเกิดจากการรวมตัวของเหล็กไหลอื่น ๆ แหล่งที่พูดถึงกันบ่อยๆ ก็คือเขาอึมครึมที่กาญจนบุรีค่ะ
ครับผม แล้วรองลงมาล่ะครับ
รองลงมาก็จะเป็นโคตรเหล็กไหลค่ะ อันนี้จะเป็นก้อนๆ ผิวอาจจะหยาบๆหน่อย ไม่ได้ยืดหดเองนะคะ
อ๋อ
แต่เชื่อว่าถ้าเราบูชาดีๆ ถูกวิธีเนี่ย เขาจะสามารถเอ่องอกได้ขยายขนาดได้หรือเปลี่ยนสีให้มีประกายรุ้งขึ้นมาได้เหมือนกันค่ะ ตำนานก็จะบอกว่าเกิดจากเทพที่ลงมาบำเพ็ญบารมี
โหงอกได้ด้วย น่าสนใจครับ แล้วก็ยังมีชนิดอื่น ๆ อีกใช่ไหมครับ อย่างเหล็กไหลเพลิง
ใช่ค่ะ เหล็กไหลเพลิงนี่จะสีแดงๆ คล้ายเลือดเลย เชื่อว่ามีพลังธาตุไฟสูงมาก
ครับ แล้วก็มีเหล็กไหลเจ้าป่า หรือพญาสมิงเหล็ก
อันนั้นสีดำสนิทค่ะ ค่อนข้างหายาก เชื่อกันว่าฤทธิ์แรงมากเหมือนกัน
ส่วนพวกที่เชื่อว่าพลังรองรองลงมา หรืออาจจะเป็นแค่ส่วนที่เหลือๆล่ะครับ
ก็จะมีเหล็กไหลย้อย หรือเหล็กหยดค่ะ ลักษณะจะคล้ายๆน้ำตาเทียน สีดำด้านๆ ผิวจะพรุนๆหน่อย อันนี้เขาเชื่อว่าเป็นเหมือนซากที่ไม่มีจิตวิญญาณแล้ว
ครับ
แล้วก็สุดท้ายเลยคือขี้เหล็กไหล อันนี้จะเป็นก้อนดำๆด้านๆ เปราะๆเลยค่ะ เหมือนเป็นกากที่ถูกขับออกมา เชื่อว่าไม่มีอิทธิฤทธิ์อะไรแล้ว
การจัดลำดับแบบนี้มันมีความหมายอะไรแฝงอยู่ไหมครับ ในเชิงความเชื่อ
แน่นอนค่ะ คือการจัดลำดับชั้นแบบนี้เราอาจจะมองในเชิงเปรียบเทียบได้นะคะว่ามันสะท้อนถึงการเดินทางหรือการเปลี่ยนสภาพของพลังงานหรือจิตวิญญาณ จากสภาวะที่บริสุทธิ์มีพลังสูงมากๆอย่างเหล็กไหลเจ็ดสี
ครับ
แล้วก็ค่อยๆ กลายสภาพเป็นวัตถุมากขึ้น พลังก็ลดหลั่นกันลงมา จนถึงขั้นที่เป็นแค่ซากหรือกางไป
อ๋อ อ
เพราะฉะนั้นการที่ใครจะได้เหล็กไหลชั้นสูงสูงมาครอบครองเนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องโชคดี แต่ยังถูกมองว่าเป็นเครื่องพิสูจน์บุญบารมี คุณธรรมความเหมาะสมของคนคนนั้นด้วยค่ะ
พอเป็นของที่เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มีพลังขนาดนี้ การจะได้มาก็คงไม่ธรรมดาแน่ๆ ต้องมีพิธีกรรมเฉพาะ แล้วคนที่ทำพิธีได้นี่ก็คงไม่ใช่ใครก็ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะสำคัญมาก
ตามความเชื่อเลยนะครับ คนที่จะทำพิธีอัญเชิญหรือไปตัดเหล็กไหลได้เนี่ย ต้องเป็นอาจารย์ที่เก่งจริง
ค่ะ ต้องทรงคุณมีพลังจิตสูง
ๆ เชี่ยวชาญสมาธิคาถาอาคมต่างๆ และที่สำคัญมากๆเลยคือ ต้องมีคุณธรรมสูงจิตใจบริสุทธิ์ไม่โลภ
ใช่ค่ะ อันนี้เน้นย้ำกันมาก
ของเหล็กไหลเอง หรือเทพที่รักษาอยู่ทำอันตรายเอาได้
ค่ะ อาจจะถึงแก่ชีวิตได้เลย
ครับ และทุกครั้งก่อนเริ่มพิธีก็ต้องมีการขอขมา ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นั้นๆ ก่อนเสมอ เป็นการแสดงความเคารพอย่างสูงเลย
ถูกต้องค่ะ
แล้วเครื่องเซ่นล่ะครับ เห็นว่ามีอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำผึ้งป่า
ใช่แล้วค่ะ น้ำผึ้งป่าแท้ๆ โดยเฉพาะน้ำผึ้งเดือนห้าที่บริสุทธิ์เนี่ยถือเป็นหัวใจเลยค่ะ เป็นเหมือนเครื่องล่อ
เครื่องล่อ
ค่ะ ให้เหล็กไหลเขาปรากฏตัวออกมาหรือยืดตัวออกมา นอกจากนั้นก็มีเครื่องเซ่นอื่นๆ ตามธรรมเนียมนะคะ ดอกไม้อย่างดอกมะลิ ธูปเทียน บายศรีอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับ แล้วอุปกรณ์ที่ใช้ในพิธีล่ะครับ มีอะไรพิเศษบ้าง
อุปกรณ์ก็น่าสนใจค่ะ ก็จะมีไฟจากเทียนชัย มีด้ายสายสิญจน์ไว้ล้อมเขตป้องกันภัย บางทีก็มีหุ่นขี้ผึ้งไว้เป็นเหมือนแม่พิมพ์
อ๋อ
เราที่สำคัญสุดๆ ก็คือเครื่องมือตัดเหล็กไหลนี่แหละค่ะ ซึ่งก็มีเรื่องเล่าต่างๆกันไป อาจจะเป็นของอาถรรพ์เช่นเอ่อเส้นผมผู้หญิงพรหมจรรย์ หรืออาจจะเป็นกริชที่ลงอาคมปลุกเสกมาอย่างดี
โห ฟังดูแต่ละอย่างนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ แล้วขั้นตอนพิธีล่ะครับ มันมีลำดับยังไงบ้าง
มีค่ะ มีลำดับขั้นตอนที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เริ่มจาก หนึ่ง คือการชำระพื้นที่ค่ะ แล้วก็กำหนดขอบเขต ก็คือทำความสะอาดบริเวณนั้น ตั้งเครื่องบูชา แล้วก็วงสายสิญจน์สร้างเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา บูชาพระรัตนตรัย แล้วก็กล่าวขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเทพต่างๆ ที่ดูแลอยู่
ครับผม
สอง คือการสวดมนต์ภาวนา อันนี้อาจารย์ผู้ทำพิธีก็จะเริ่มสวดคาถาเฉพาะที่สืบทอดกันมาค่ะ เป็นบทอัญเชิญองค์เหล็กไหล อัญเชิญเทพผู้รักษา แล้วก็บทที่ใช้กำหนดพลังจิตต่างๆ
ครับ
สาม คือการล่อเหล็กไหล อันนี้ก็จะใช้ไฟจากเทียนเนี่ยลนเบาๆตรงจุดที่เชื่อว่ามีเหล็กไหลอยู่ พร้อมกับป้ายน้ำผึ้งลงไป แล้วก็สวดคาถาเชิญไปด้วย เชื่อว่าเหล็กไหลจะค่อยๆยืดตัวออกมาเพื่อกินน้ำผึ้งค่ะ
อ๋อ ยืดออกมากินน้ำผึ้ง
ใช่ค่ะ แล้วพอมาถึงขั้นตอนที่ สี่ คือการตัดเหล็กไหล อันนี้สำคัญและอันตรายสุดเลยค่ะ
ครับ
พอเหล็กไหลยืดออกมาได้ขนาดพอเหมาะแล้ว อาจารย์ก็จะใช้เครื่องมือที่เตรียมไว้เนี่ย ตัดส่วนนั้นออกมาอย่างรวดเร็ว เด็ดขาด ต้องอาศัยทั้งความชำนาญ พลังจิตที่แกร่งมาก
แล้วพอตัดได้แล้วทำยังไงต่อครับ
ๆ ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ คือการรับธาตุก็จะนำภาชนะที่เตรียมไว้ อาจจะเป็นบาตรพระ หรือภาชนะอื่นที่เหมาะสม มารองรับส่วนของเหล็กไหลที่ตัดออกมาได้ค่ะ
ฟังดูเป็นระบบเป็นขั้นตอนมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเราลองมองในมุมวิเคราะห์นะคะ พิธีกรรมพวกนี้ก็เหมือนกับเป็นเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณ รูปแบบหนึ่งเลยนะคะ
เทคโนโลยีทางจิตวิญญาณ
ค่ะ คือมีขั้นตอน มีหลักการ มีเครื่องมือที่เชื่อว่าใช้สื่อสาร หรือควบคุมพลังงานเหนือธรรมชาติได้ ความสำเร็จมันเลยไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่คาถา หรือเครื่องมืออย่างเดียวแต่ต้องอาศัยซอฟต์แวร์ด้วย
ครับ
คือคุณธรรม สมาธิ พลังจิตของผู้ทำพิธี ประกอบกับฮาร์ดแวร์ที่ถูกต้อง ก็คือพวกเครื่องเซ่น เครื่องมือ ขั้นตอนตามตำราค่ะ
อืม ก็น่าสนใจนะครับ แต่คำว่าเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณนี่ มันก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะถูกมองว่าเป็นแค่เอ่อการสร้างความเชื่อมั่น กลไกทางจิตวิทยาอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ เพื่อรับมือกับความกลัว ความไม่แน่นอน
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ แน่นอนว่ามุมมองทางจิตวิทยาก็ใช้อธิบายได้ส่วนหนึ่ง แต่ว่าในมุมของผู้ที่เชื่อมั่นศรัทธานะคะ เขามองว่านี่คือกระบวนการที่มีอยู่จริง และมันได้ผลจริงๆ
ครับ
ความเชื่อมั่น พลังใจก็เป็นส่วนประกอบสำคัญ แต่เขาก็เชื่อว่ามีพลังงานภายนอกจริง ๆ ที่ตอบสนองต่อพิธีกรรมด้วย ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะที่วิทยาศาสตร์ยังเข้าไปพิสูจน์ได้ยากมากๆ
เข้าใจครับ ทีนี้เราลองมาฟังเรื่องเล่าจากผู้ที่เชื่อว่าเคยมีประสบการณ์โดยตรงกันบ้างดีกว่าครับ โดยเฉพาะจากครูบาอาจารย์ที่คนนับถือเยอะๆ น่าจะทำให้เห็นภาพความเชื่อนี้ชัดขึ้นไปอีก เรื่องที่คนมักจะอ้างถึงกันบ่อยๆเลยก็คือเรื่องของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงอะครับ
ค่ะหลวงพ่อฤาษี
ท่านเคยเล่าถึงตอนที่ท่านธุดงค์แล้วไปเห็นแสงสีเขียวแปลกๆบนภูเขา พอลองตามไปดูก็มีเทวดามาบอกว่าเป็นแสงของเหล็กไหล
อ๋อ
แล้วเทวดาก็พาท่านเข้าไปในถ้ำ ท่านก็ได้เห็นเหล็กไหลก้อนใหญ่ สีดำเป็นมันเลย ลองเอาเทียนลนดู มันก็ยืดออกมา พอเอามือไปแตะ มันก็หดกลับ
โห เหมือนในตำนานเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ประเด็นสำคัญที่หลวงพ่อท่านเน้นคือ เทวดาบอกท่านว่า ให้ดูได้แต่เอาไปไม่ได้ ซึ่งหลวงพ่อท่านก็ตีความว่าเหมือนเป็นการสอนไม่ให้ไปยึดติดกับวัตถุพวกนี้
ค่ะ เป็นคติธรรมไป
ครับผม อีกองค์หนึ่งที่มักพูดถึงกันคือ หลวงปู่คำคณิงจุลมณี พระป่าสายกรรมฐาน ท่านเคยไปสำรวจถ้ำมืดแถวริมโขง ที่เชื่อว่าเป็นทางไปเมืองบาดาล แล้วก็เป็นแหล่งเหล็กไหล
ค่ะ
ท่านก็ยืนยันนะครับว่าเหล็กไหลมีจริง แล้วก็มีผู้พิทักษ์อย่างพวกยักษ์คอยดูแลอยู่ แต่ตัวท่านเองก็ไม่ได้อยากได้หรือต้องการจะครอบครอง เพราะท่านมองว่ามันไม่ใช่หนทางที่จะนำไปสู่การหลุดพ้นหรือนิพพานตามเป้าหมายของพระ
อืม ค่ะ ชัดเจนในแนวทางของท่านนะคะ
ครับ ส่วนอีกกรณีที่น่าสนใจคือครูบาวงวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม อันนี้อาจจะไม่มีบันทึกชัดเจนว่าท่านเคยไปทำพิธีตัดเหล็กไหลโดยตรง
ค่ะ
แต่ชื่อเสียงบารมีของท่านก็ถูกเชื่อมโยงมากๆ กับวัตถุมงคลที่เรียกว่าเหล็กไหลเจ็ดสีที่มีการสร้างแล้วก็ให้บูชากันเยอะมาก
ประเด็นเรื่องการเชื่อมโยงชื่อเสียงพระเกจิกับเหล็กไหลนี่ก็น่าสนใจนะคะ คือถึงแม้บางทีอาจจะไม่มีหลักฐานตรงๆว่าท่านไปทำพิธีเอง
ครับ
แต่บารมีความน่าเชื่อถือของท่านเนี่ย มันกลายเป็นเหมือนเครื่องหมายรับรอง ความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ให้กับวัตถุมงคลนั้นๆ ไปโดยปริยายเลยค่ะ
เหมือนเป็นการผสมตำนานคนกับตำนานของวัตถุเข้าด้วยกัน
ใช่ค่ะ เป็นการผสานกันอย่างแนบเนียนมาก
นอกจากพระสงฆ์แล้วก็ยังมีเรื่องเล่าจากคนทั่วไปด้วย อย่างเช่นพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชตำรวจมือปราบชื่อดังเรื่องอาคม
อ๋อ ท่านขุนพันธ์ค่ะ
ครับ ก็เชื่อกันว่าที่ท่านหนังเหนียวคงกระพันเนี่ย ส่วนหนึ่งก็มาจากเครื่องรางของขลัง รวมถึงเหล็กไหลด้วย แม้จะไม่มีบันทึกเจาะจงชัดๆ ก็ตาม
ค่ะ เป็นความเชื่อที่เล่าต่อๆกันมา
หรือเรื่องเล่าจากทหารที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงภัย อย่างเช่นชายแดนใต้ ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์รุนแรง เช่นระเบิด หรือลอบยิง แบบปาฏิหาริย์แล้วก็เชื่อว่าเป็นเพราะอานุภาพของเหล็กไหลที่พกติดตัว
เรื่องเล่าแบบนี้ยิ่งสะท้อนเอ่อหน้าที่ทางจิตวิทยาของความเชื่อได้ชัดเจนเลยนะคะ
ครับ
คือในสถานการณ์ที่มันอันตรายมากๆ มีความไม่แน่นอน ความรุนแรง ความเชื่อในวัตถุมงคลอย่างเหล็กไหลเนี่ย มันทำหน้าที่เป็นเหมือนที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเลยค่ะ
เป็นเกราะทางใจ
ใช่ค่ะ สร้างความรู้สึกปลอดภัย อุ่นใจ เสริมขวัญกำลังใจ ลดความกลัวลงได้ เพราะฉะนั้น ความหมายหรือน้ำหนักของเรื่องเล่าห้องนี้ ก็อาจจะต่างกันไปตามบริบท ตามประสบการณ์ของคนที่เล่า แล้วก็คนที่ฟังด้วยค่ะ
พูดถึงอานุภาพแล้ว นอกเหนือจากเรื่องป้องกันตัวที่ดูจะเป็นจุดเด่นหลักๆ เลยเนี่ย ยังมีความเชื่อในด้านอื่นๆ อีกไหมครับ
มีค่ะ มีครอบคลุมเยอะมาก
ถ้าด้านป้องกันตัวที่ดัง ๆ ก็คงเป็นคงกระพันชาตรีใช่ไหมครับ ที่ว่ากันของมีคมฟันแทงไม่เข้า
อันดับหนึ่งเลยค่ะ
แล้วก็มีมหาอุด อันเนี้ยจะเน้นไปทางปืนยิงไม่ออกกระสุนด้าน
ใช่ค่ะ ป้องกันอาวุธปืน
แล้วก็แคล้วคลาด คือช่วยให้รอดพ้นจากภัยต่างๆ แบบบุดหวิด
ค่ะ รอดปลอดภัย
แล้วนอกจากนี้ล่ะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีความเชื่อในด้านอื่น ๆ อีกเยอะเลยค่ะ แทบจะครอบคลุมทุกความต้องการของคนเราเลยก็ว่าได้
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็ตั้งแต่ป้องกันคุณไสยมนต์ดำสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ภูตผีปีศาจหรือแม้แต่ถอนพิษสัตว์กัดต่อย
โอ้โหป้องกันได้เยอะมาก
ค่ะ แล้วก็ไปถึงเรื่องเสริมบารมี อำนาจวาสนาทำให้คนเกรงขาม หรือดึงดูดโชคลาภเงินทองที่เรียกว่าเมตตามหานิยมโภคทรัพย์อะไรทำนองนั้นค่ะ
ครับผม
ยังไม่หมดนะคะสำหรับคนที่สนใจปฏิบัติธรรม ก็เชื่อว่าเหล็กไหลช่วยเรื่องสมาธิได้ทำให้จิตสงบตั้งมั่นได้ง่ายขึ้น
อ๋อ ช่วยเรื่องสมาธิด้วย
ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าบางชนิดเรียกว่าธาตุนิพพานใช่ไหมคะ ก็เลยมีความเชื่อไปถึงเรื่องการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ปรับสมดุลธาตุในร่างกาย หรือกระทั่งเชื่อว่าทำให้อายุยืนยาวได้ด้วยค่ะ
ครบวงจรเลยนะครับเนี่ย
มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับการปรับตัวของความเชื่อเรื่องอานุภาพเนี่ยค่ะ
ครับ ยังไงครับ
จะเห็นว่าสมัยก่อนอาจจะเน้นเรื่องคงกระพันชาตรีมากหน่อย เพราะภายหลักๆ คือดาบคือหอกคือมีดใช่ไหมคะ
ครับ อาวุธมีคม
แต่พอมายุคหลังๆ ที่ปืนกลายเป็นภัยคุกคามหลัก ความเชื่อเรื่องมหาอุดก็ดูจะถูกพูดถึงหรือเน้นย้ำกันมากขึ้น
อ๋อ จริงด้วยครับ
อันเนี้ยมันแสดงให้เห็นว่าตำนานหรือความเชื่อเนี่ยมันไม่ได้หยุดนิ่งตายตัวนะคะ แต่มันมีการปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ยังคงความหมาย แล้วก็ตอบสนองต่อความกังวลของผู้คนในแต่ละยุคสมัยได้อยู่เสมอค่ะ
ฟังดูเป็นโลกแห่งความเชื่อที่แบบซับซ้อนมาก น่าทึ่ง แล้วก็ปรับตัวได้ตลอดเวลาจริง ๆ นะครับ แต่ทีนี้พอมองในโลกยุคปัจจุบันที่วิทยาศาสตร์มีบทบาทเยอะมากเนี่ย ก็คงเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องมาดูมุมมองทางวิทยาศาสตร์กันบ้าง เขามีคำอธิบายหรือมีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับเรื่องเหล็กไหลนี่ยังไงบ้างครับ
มีค่ะ มีการตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจหลายอย่างเลย
ในทางธรณีวิทยาเนี่ยมีแร่หลายชนิดเลยนะครับ ที่ลักษณะภายนอกมันดูคล้ายๆ กับคำบรรยายเรื่องเหล็กไหล โดยเฉพาะแร่ที่ชื่อว่าฮีมาไทต์ครับ
อ๋อ ฮีมาไทต์
ใช่ครับ เป็นสารประกอบเหล็กออกไซด์ เอฟ อี สอง โอ สาม ซึ่งจริงๆ พบได้ทั่วไปในไทยเลยครับ
ค่ะ
แล้วฮีมาไทต์เนี่ยมันมีหลายรูปแบบ อย่างเช่น ชนิดที่เป็น specular hematite ผิวจะวาวๆเหมือนโลหะเลย หรือ botryoidal hematite ที่เป็นก้อนๆ พูๆ คล้ายๆ โลหะหลอมแล้วเย็นตัว
ค่ะ คล้ายๆที่บรรยายโคตรเหล็กไหลนะคะ
ใช่ครับ แล้วที่น่าสนใจมากๆ คือ Rainbow Hematite อันนี้ผิวแร่จะมีการเหลือบสีรุ้งๆ ซึ่งมันไปคล้ายกับเหล็กไหลเจ็ดสีที่เชื่อว่าเป็นสุดยอดเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ
นอกจากนี้ฮีมาไทต์เนี่ยถ้ามาบดเป็นผง มันจะได้สีแดงๆ คล้ายเลือด คนเลยเรียกหินเลือด ซึ่งมันก็อาจจะถูกโยงไปเรื่องพลังชีวิตได้ง่าย แร่พวกนี้เลยมักจะถูกนำมาขายโดยอ้างว่าเป็นเหล็กไหลกันเยอะมากครับ
นอกเหนือจากเรื่องแร่ที่หน้าตาคล้ายกันแล้วนะคะ ยังมีคำอธิบายทางเคมีทางฟิสิกส์ที่น่าสนใจมากๆเลย ก็คือเรื่องของโลหะแกลเลียมค่ะ
แกเลียม
ใช่ค่ะ เป็นธาตุโลหะชนิดหนึ่งที่มีคุณสมบัติพิเศษมากๆ คือจุดหลอมเหลวมันต่ำมากค่ะ แค่ประมาณเอ่อ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดหก องศาเซลเซียสเอง
โหต่ำมาก เกือบเกือบอุณหภูมิห้องเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สูงกว่าอุณหภูมิห้องนิดหน่อย แต่ว่าต่ำกว่าอุณหภูมิร่างกายเราประมาณ สามสิบเจ็ด องศา
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ทีนี้คุณสมบัตินี้มันหมายความว่ายังไง หมายความว่า ถ้าเราเอาก้อนแกลเลียมมาถือไว้ในมือ หรือแค่ให้โดนความร้อนนิดหน่อยอย่างเช่น ไฟจากเทียนแบบในพิธี
ครับ
มันก็จะละลาย กลายเป็นของเหลวสีเงินเงินได้ง่ายเลยค่ะ มันก็จะทำให้เกิดภาพที่ดูเหมือนว่า โลหะก้อนนั้นมันไหลได้หรือยืดหดได้เหมือนมีชีวิต
อ๋อเป็นไปได้เลยนะครับแบบนี้
ค่ะ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าเทคนิคนี้อาจจะถูกนำไปใช้ในการสร้างสถานการณ์ หรือจัดฉากในพิธีกรรมบางอย่างเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ หรืออาจจะถึงขั้นหลอกลวงผู้ศรัทธาได้ค่ะ
พอพูดถึงเรื่องจัดฉากหลอกลวง ก็มีข่าวมีรายงานจากสื่อต่างๆ ที่ออกมาเปิดโปงขบวนการหลอกขายเหล็กไหลอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ มีให้เห็นอยู่บ่อยๆ
มีทั้งใช้เทคนิคมายากลง่ายๆเลย เช่นซ่อนของไว้ก่อน แล้วอาศัยจังหวะมืดๆ ควันธูปเยอะๆ หรือตอนชุลมุนแอบสับเปลี่ยนออกมา ทำเหมือนผึ้งงอกออกมาจากหิน
ค่ะ อาศัยช่วงชุลมุน
หรือบางทีก็ใช้ปฏิกิริยาเคมีง่ายๆ ทำให้ดูเหมือนว่าหินก้อนนั้นมันดูดโลหะได้อะไรแบบนี้ครับ
อืม
แล้วแน่นอนว่าพอคนต้องการเยอะ มันก็ต้องมีตลาดของปลอมตามมาอยู่แล้ว มีตั้งแต่เอาหินธรรมดามาทาสี ย้อมสี เคลือบเงา ไปจนถึงของปลอมที่ทำเนียนขึ้น ใช้โลหะผสม หรืออาจจะใช้แกเลียมอย่างที่ว่านี่แหละครับ
แต่ประเด็นที่มันซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือถึงแม้จะมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ออกมา หรือมีการเปิดโปงการหลอกลวงต่างๆ
ครับ
สิ่งเหล่านี้กลับไม่ได้ทำให้ความเชื่อในเหล็กไหลของจริงมันหายไปนะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ มันกลับดำรงอยู่คู่ขนานกันไปแบบน่าประหลาดใจเหมือนกันสำหรับคนที่เขามีศรัทธามากๆเนี่ย การมีอยู่ของของปลอมบางทีอาจจะยิ่งไปตอกย้ำให้เขารู้สึกว่าของจริงนะมันหายากนะ มันมีค่านะ มันศักดิ์สิทธิ์จริง ๆ นะ
อ๋อ มองในมุมนั้นก็ได้
มันว้าวไหมละลายที่อุณหภูมิต่ำหรือเปล่า มีธาตุอะไรเป็นส่วนประกอบ
ครับ
แต่ไม่สามารถไปพิสูจน์หรือไปหักล้างแก่นของความเชื่อทางจิตวิญญาณ ที่ว่าเหล็กไหลแท้มีจิตวิญญาณสถิตอยู่ได้แบบชัดเจน
เข้าใจครับ
ปรากฏการณ์เหล็กไหลมันเลยไม่ใช่แค่เรื่องตำนานปะทะวิทยาศาสตร์อย่างเดียวนะคะ แต่มันยังสะท้อนมิติทางสังคม วัฒนธรรมแล้วก็เศรษฐกิจด้วย ที่ความเชื่อเนี่ยสามารถสร้างมูลค่าได้มหาศาล แล้วก็ขับเคลื่อนตลาดได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย ทั้งของที่เชื่อว่าเป็นของแท้และของที่ทำเลียนแบบขึ้นมา
ครับ วันนี้เราได้คุยกันเจาะลึกเรื่องราวของเหล็กไหลกันมาพอสมควรเลยนะครับ ตั้งแต่แนวคิดเรื่องธาตุกายสิทธิ์ที่มีชีวิต การจำแนกประเภทลำดับชั้นต่างๆ
ค่ะ
พิธีกรรมที่ซับซ้อน
ใช่ค่ะ พิธีกรรม เรื่องเล่าจากประสบการณ์ อานุภาพที่เชื่อกัน ไปจนถึงมุมมองวิทยาศาสตร์ แล้วก็ปัญหาเรื่องการหลอกลวงที่มันอยู่คู่กันไป เป็นภาพที่ซับซ้อนแล้วก็มีหลายมิติมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าถึงแม้โลกเราจะก้าวหน้าไปมากด้วยวิทยาศาสตร์ ด้วยเหตุผลนะคะ
ครับ
แต่ความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังเหนือธรรมชาติ หรือวัตถุมงคลอย่างเหล็กไหลเนี่ย ก็ยังคงมีพื้นที่มีบทบาทสำคัญในสังคมอยู่ดี มันสะท้อนถึงความต้องการที่พึ่งทางใจ การแสวงหาความคุ้มครอง ความหวัง หรือแม้แต่ความรู้สึกทึ่งในสิ่งลี้ลับ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติมนุษย์เรานะคะ
ก่อนจะจากกันไปในวันนี้เราก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถาม ให้ลองกลับไปคิดกันต่อนะครับ
ค่ะคำถามก็คือเส้นแบ่งระหว่างศรัทธากับความงมงาย ในกรณีของเหล็กไหลเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่คะ แล้วในฐานะคนในสังคมยุคปัจจุบันอย่างเราๆเนี่ย เราจะมองหรือทำความเข้าใจปรากฏการณ์ความเชื่อแบบนี้ โดยที่ไม่ไปตัดสินหรือไปลดทอนคุณค่าทางใจของคนที่เขาเชื่อได้ยังไงบ้าง
ลองนำไปคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ